วิธีแทกกระเบื้องตัดแบบโบราณนะครับ ที่แรกเขาก็เอาแผ่นนี้แหละมาทาบกับ แผ่นนี้นะแผ่นผมใบนี่ มาทาบกับแผ่นเก่าแผ่นเสมอกัน มึงสุแก่สมุมให้มัน เสมอกันนี่นะครับ เราแผ่นหนึ่งมาส้นหนึ่งสีมัน ส้นกับไฟฟ้านะครับ ส้นไฟฟ้า ขอบนี่ก็มันไปน้ำกัน เบิ่งขอบมันหน่อยดีๆจังซี่ บาดน้องก็ขีดตามมันข้องกระเบียงนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปเดี๋ยว เนี่ยขีดแล้วมันถือว่ามันในการแตก เฮ็ดไปเรื่อยๆ แผ่นที่สองก็แบบเดียวกัน แผ่นที่สองก็แบบเดียวกันนะเพราะว่า แผ่นซ้ำกันก็แผ่นนี้ฮะ
ทำไมเขาทำให้ ดีใจงั้นก็ด่ากัน มันด่าไม่ด่าคน เหมือนกันเหมือนไม่
แล้วก็เอามาแทกไปที่ซอยแล้วครับ อันนึงก็ไปส้นผนังที่เขาเทนะครับ ริมมัน ริมขางมันนี่ก็มันใช้มันซ้ำกันนะครับ ก็ขีดตามข้องมันนี่นะครับ ขีดตามข้องไป เดี๋ยวผมขีดแป๊บเดียว ที่สอง นี่สินะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆจนครบสุดพุ่น ผมเฮ็ดแล้วหมดแล้วล่ะ นะครับบัดเฮาแทกไปแล้วเฮาก็มาตัดบัดนี้ครับตัดได้ออกอันนี้เบอร์หนึ่งนะนี่เบอร์หนึ่ง เฮาเฮ็ดเบอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะแต่ละอันแต่ละอัน เดี๋ยวผมจะตัด ทายผู้เดียว นะครับบัดเขาแทกไปแล้วเขาก็มาตัดบัดนี้ครับตัดได้ออกอันนี้เบอร์หนึ่งนะนี่เบอร์หนึ่ง เฮ็ดเบอร์ไว้แล้วเรียบร้อยนะแต่ละอันแต่ละอัน เดี๋ยวผมจะตัด ทายผู้เดียว แต่ว่าย่ามเขาสิตัดเนี่ยเขาต้องมาตัดมุมนี้ จักน้อยนึงนะครับเข้าไป วันนี้เขาจังมาเริ่มมุมนี้วันนี้ มุมนี้ไปคันเขาบ่ตัดมุมนี้จักน้อย มาหอดหม่องนี้มันสิตกปกตกออกนะครับต้องตัดรัดกัน ตัดรัดกันไว้จักหน่อย ตัดทั้งพุ่นแล้วก็มาตัดทั้งพี่ไว้ให้มันขาดนะครับแล้วจังเรียนยาวนะ ผมเริ่มตัดแล้วผมจะตัดมุมนี้ไว้ มันขาดจักหน่อยมันเขาจังมาเริ่มมุมนี้ไป เพียมาหอด หม่องนี้มันจังบ่ขาดตกป้องร่องออกสินะครับต้องตัดรัดกันไว้ได้คันบ่ตัดรัดกันไว้มันสิแตกนะครับ